สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้การมีรถครอบครัวมานำเสนออีกแล้วค่ะ คันนี้จะเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ แล้วเป็นรุ่นยอดนิยมเลย เอามาแต่งสวยมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Ford Everest 2.2 Titanium นะคะ ปี 2016 นะ สีเทานะ หรือเราที่เราเรียกกันว่าสีบรอนซ์นะคะ แล้วคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอดมี book service เดี๋ยวการพาไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็คันนี้เนี่ยการขายในราคาโปรโมชั่นเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องต่อให้เสียเวลาเลยค่ะ โอ้โห เอาราคาพิเศษนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าราคานี้การแอบกระซิบเลยนะคะว่าสามารถฟรีดาวน์ได้เลย หรือลูกค้าจะจัดล้นเอาเงินกลับบ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวการพาไปดูภายนอกภายในของรถคันนี้เลยค่ะ ว่าจะใหม่แค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายนอกก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาเหมือนที่การแจ้งนะคะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมโอ้โห ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะโลโก้ Ford นะคะทำให้ดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ พร้อมกับไฟนะโหสวยมากๆเลยไฟเข้ากับกระจังหน้ามากๆ แล้วก็ยังจะมีนี่เลยค่ะ เขาจะทำเป็นคนละสีกันนะคะ ตรงไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้ม อันนี้ก็จะเป็นสีเทาอ่อนลงมานะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ 20 กันเลยนะคะ ขับขี่นี่โอ้โหเท่มากๆเลย แม็กใหญ่มากๆนะคะ คันนี้แล้วก็คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 2.2 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะ แล้วก็เป็น 6 สปีดนะ คันนี้เนี่ยสวยมากๆเลย คันนี้เนี่ยจะ 160 แรงม้านะคะ โหแรงม้าเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เขาใส่โครเมียมตรง ที่จับด้วยค่ะ แบบดูแบบโฉบเฉี่ยวมาก คันนี้เนี่ยได้สีเดิมๆนะคะ ไม่ได้สาดสีกันเลย แล้วก็บันไดจะเป็นสีดำนะคะ คนที่เป็นผู้สูงอายุหรือเด็กนะคะ สามารถขึ้นได้ง่ายเลยนะคะ จับ เท้าวางตรงบันไดแล้วก็จับขึ้นได้เลยนะคะ นี่มาตรงข้างหลังเลยค่ะโห ต้องบอกเลยว่าเอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เขาดุดันมากๆนะคะ ภายในก็กว้าง คันนี้ยังจะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะ รอบ เซ็นเซอร์หลังรอบเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ตรงนี้เลยค่ะ ตัดคำว่าเอเวอเรสต์เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวการแอบให้ดูภายในนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่เลยค่ะ ภายในสวยมากๆนะคะ แล้วก็น็อตเนี่ยไม่ได้ขยับเลยนะคะ ดูได้เลยใกล้ๆได้เลยค่ะ แล้วเบาะก็พับง่ายมากๆนะคะ หรือจะดึงขึ้นก็ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวการทำให้ดูนี่เลยค่ะ ดึงขึ้นเราแค่จับอันนี้เอง แต่ถ้าจะพับลงนะคะ แค่ง้างแค่นี้เองค่ะ แล้วก็พับได้เลยนะคะ step เดียวนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนี่นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น scuff plate สีดำนะคะ กันริ้วรอยได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวการพาไปดูภายในนะคะ ว่าจะใหม่แค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะภายในของคันนี้นะคะ Ford Everest 2.2 Titanium นะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยการต้องบอกเลยใหม่มากๆนะคะ ด้วยเบาะการให้ดูเบาะก่อนนะคะ เบาะเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ แล้วก็คนนั่งเนี่ยเป็นธรรมดานะคะ แต่เป็นเบาะหนังเหมือนกันและลายเนี่ยสวยมากๆ แล้วใหม่มากๆจริงๆริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะคะ แล้วคอนโซลโอ้โหคอนโซลไม่ต้องพูดเลยค่ะ ใหม่จริงๆริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะหน้าจอนะคะ หน้าจอนี่ พวกอุณหภูมินะคะ แล้วก็ฟัง FM AM อะไรได้หมด แล้วก็ Connect โทรศัพท์ได้เลยนะคะ คันนี้มีบลูทูธติดต่อได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะคะ นี่การให้ดูความใหม่ได้เลย แล้วก็ไมล์นะคะ คันนี้อย่างที่การบอกใช้น้อยมากๆ ไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นนะคะ ใหม่มากๆ พวงมาลัย multifunction โอ้ full function มากๆนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จะเปิดไฟจะปรับกระจกนะคะ ไฟฟ้าได้หมดนะคะ แล้วนี่การให้ดูริ้วรอยเลยนะคะ ไม่มีเลยน้อยมากๆนะคะ คันนี้ใหม่จริงๆค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ เข้าศูนย์ยังไง นี่อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่เลยค่ะที่การอยากจะโชว์คันนี้เนี่ยเขาทำล็อกเบรกมาแล้วนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าล็อกเทคนะคะ นี่เลยค่ะจะอยู่ตรงที่ใต้พวงมาลัยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ book service นะคะ แล้วก็อันนี้มาเป็นกระเป๋าเลยนะคะ จะเป็นคู่มือนะคะ นี่การโชว์เลย คู่มือ book service นี่อยู่ครบนะคะ แล้วก็คันนี้นี่นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นปี 16 แท้นะคะ ผลิต 16.16 เลย แล้วก็ เขาเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ โอ้โห นี่เลยค่ะ เต็มเลยซูมใกล้ๆได้เลยค่ะ เพราะว่า จัดเต็มแน่นอน แล้วก็เพิ่งจะเข้าเมื่อปีที่แล้วนี่เอง กลางปีที่แล้วนี่เองนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย ถ้างั้นเดี๋ยวการพามาดูแถวที่ 2 กันว่าจะนั่งสบายแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะตอน 2 ของรถคันนี้นะคะ โห กว้างมากๆเลย ดูขาการก็รู้นะคะว่าที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ คนจะสูง เท่าไหร่นี้นั่งได้เลย แล้วเบาะนั่งสบายมากๆนะคะ สามารถปรับได้ 2 ระดับเลยนะคะ จะนั่งตัวตรงหน่อยหรือจะเอนนอนก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแอร์นะคะจะเป็นแอร์แยกนะคะ สามารถปรับไฟนะคะ หรือปรับอุณหภูมิแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตมือถือนะคะ คอมพิวเตอร์อะไรได้หมดตรงนี้นะคะ บอกว่าสวยมากๆเลย แล้วเบาะใหม่จริงๆค่ะ ใหม่ทุกตอนนะคะ ดูได้เลย แล้วก็คันนี้นะคะ ด้วยเครื่อง 2.2 เนี่ยเขาแรงอยู่นะคะ สามารถที่จะขับไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะคะ แล้วเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ ทั้งประหยัดขับขี่ปลอดภัยนะคะ ออปชั่นเยอะมากๆนะคะ น่าสนใจแล้วไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่จะ นั่งในตอนที่ 3 นะคะ ก็นั่งได้จริงๆนะคะ สามารถพับเบาะแล้วก็ไปนั่งได้เลยนะคะ ง่ายมากๆงั้นเดี๋ยวการไปแจ้งโปรโมชั่นพิเศษของรถคันนี้กันนะคะ ว่าจะพิเศษขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ การพามาดูภายนอกและภายใน ใหม่จริงๆ อย่างที่การแจ้งเลยไหมคะ เพราะคันนี้เนี่ยสภาพสวยมากๆ แล้วไมล์น้อยนะคะ เดี๋ยวการบอกรุ่นก่อนนะคะ คันนี้จะเป็น Ford Everest นะคะ 2.2 Titanium นะคะ ปี 2016 สีเทานะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยใช้น้อยมากๆ ไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญไม่ใช่ 90,000 กิโลลอยๆมานะคะ เพราะว่าคันนี้เข้าศูนย์ตลอดมี book service การันตีนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าถ้าแตะเลข 8 เราไม่ขายเลยค่ะ คันนี้ราคาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะโหคุ้มมากๆเลย ลูกค้าอยากจะจัดฟรีดาวน์นะคะ หรือจะเอาเงินกลับบ้านได้เลย เพราะคันนี้ยอดนี่ถล่มทลายเลยค่ะ เพราะเราตั้งไม่แพงจริงๆ คันนี้สภาพสวยมากๆนะคะ แล้วสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์กาญจน์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อสดนะคะ เราจะไม่มีแวต 7%นะคะ ก็คือลูกค้าจ่ายเพียง 799,000 บาทออกรถได้เลย การโอนให้ฟรี พร้อมกับโปรโมชั่นที่ขึ้นเลยค่ะ โอ้ไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลนะคะ บริการช่วยฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีนะคะ ฟรีค่าโอนค่าจัด 10,000 บาทนะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือฟรีพรมเข้ารูปสวยๆ ของใหม่ 100% นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่การรีวิวพรมเข้ารูปยังไม่มานะคะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะเห็นเลยค่ะ ตอนเข้ามาดูรถที่ร้านว่าพรมเข้ารูปของการเนี่ยจะพรีเมียมและสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยโอ้ยังจะมีน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าให้นะคะ พร้อมไปเลยค่ะครบมากๆ แล้วสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์พิเศษเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจะได้โปรโมชั่นนี้เหมือนกันนะคะ แต่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยพิเศษคือคันนี้เนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 13,000 ต่อเดือนเท่านั้นโหผ่อนถูกมากๆ ผ่อนได้สูงสุดคือ 7 ปีเลยค่ะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มเพียงแค่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้ากันไปเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เข้ามาที่ร้านไลออนคาร์หรือจะ inbox เข้ามาหาการหรือจะโทรมาหาการก็ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่จะโทรเข้ามานะคะ inbox Facebook YouTube Line นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ทักกันเข้ามาการบริการทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วจะหาวิธีให้ลูกค้าออกรถสวยๆ คันนี้ และทุกๆคันของร้านเราได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะ ที่จะเข้ามาดูรถคันนี้ที่ร้านนะคะ มาดูว่าสภาพสวยๆ เป็นยังไงนะคะ เข้ามาได้เลย เพียงแค่ search ใน Google Map นะคะ นี่เลยค่ะว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 ภาษาไทยนะคะ ขับตาม Google Map มาเลยมาถึงที่หน้าร้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วพิเศษสำหรับลูกค้าของการอีกเหมือนกัน ลูกค้าตอนนี้นะคะ ภายในเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาดูรถที่ร้าน การลดทันทีเพิ่มอีก 10,000 บาทเลยค่ะ โอ้โห ได้รถสวยสภาพดีโปรโมชั่นครบแถมส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ เพียงเข้ามาบอกว่าคุณมาจากช่องทางออนไลน์ รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาททันทีเลยค่ะโหคุ้มมากๆเลย และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อย่างที่การบอกเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็วันออกรถนะคะลูกค้าจะได้อะไรพิเศษมากๆนะคะ ก็คือเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีเช็ครายละเอียดรถให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อโควิดเชื้อโรคต่างๆนะคะ ลูกค้าออกไปเนี่ยการต้องบอกเลยว่ารถสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ เราจะมีของขวัญให้ลูกค้าวันออกรถด้วยค่ะ มาดูกันนะคะว่าของขวัญเนี่ยจะถูกใจลูกค้ากันหรือเปล่านะคะ แล้วก็การขอฝากร้านไลออนคาร์นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube นี้ด้วยนะคะ รบกวนลูกค้าที่อยากจะติดตามเราว่ารถสวยๆจะเข้ามาแบบไหนนะคะ แล้วการจะเข้ามารีวิวคันไหนบ้าง กดติดตามหรือกด Subscribe ได้เลยนะคะ การจะ มารีวิวเอารถสวยๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนเลยนะคะ และวันนี้นะคะการรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับบอกโปรโมชั่นพิเศษ ส่วนลด 10,000 บาทเลย เมื่อลูกค้าเข้ามาที่ร้านไลออนคาร์ของเรานะคะ แอบกระซิบเฉพาะเดือนมีนานี้เท่านั้นนะคะ เดือนอื่นไม่ได้นะคะ ลูกค้าที่สนใจจะเอารถไปขับตอนสงกรานต์ไปเที่ยวกันให้สนุกเลยนะคะพอรถ7ที่นั่งนี่บอกเลยนะไปได้เหนือยันใต้เลยค่ะ ทั่วประเทศเลยไม่ต้องห่วงขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อการได้เลยนะคะ การยินดีบริการนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ